เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีล้างเช็คระบบนะครับ แก้หน่วงนะครับ ตั้งไม่ได้นะครับ กันคายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเขาควายนะครับ คลิกเสียงเด้งเวลาปลาลากนะครับ อันนี้ก็ ลองลากแล้วนะ ใส่เอ็นแล้วก็ชากแล้วนะครับ ไม่เด้งนะครับ ลองไปเล่นดู ก็ ความลื่น นะครับ ปรับหน่วง นะครับ ตั้งได้แล้วนะครับคลายหน่วง นะครับ เบรกก็ลองไปเล่นดูครับนะ ตัวนี้กันคายก็หมุนได้นะครับ แข็งๆหน่อย ดีกว่าหลวมนะครับใช้แรงนิดนึงนะครับ ลองเล่นดูครับผมเรียบร้อย